สวัสดีค่ะ มื้อนี้วรรณพรสิพามาเลาะทุ่งค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วรรณพรแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมค่ะ หลานน้อยชื่อน้องแก้มใสค่ะ เป็นหลานของวรรณพรเอง เป็นลูกสาวของพี่สาววรรณพรค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ เอางัวออกมาล่ามค่ะ สิพามาเบิ่งอีหยังค่ะ หมาดำกินดินค่ะ กำลังคุ้ยเลยค่ะ ยามเอางัวมาล่ามทุ่ง มันก็สิออกมานำแนวนี่ล่ะค่ะ ก็มาคุ้ยมากัดกินดินแนวนี้ค่ะ กินซุมื้อค่ะ บ่แม่นกินอีหยังเด้ค่ะ กัดกินดินค่ะ ยามมื้อเช้ามันก็สิมีไอดินนะคะ กลิ่นดินออกมา มันสิหอมนะคะ หอม หอมกลิ่นดิน หอมไอดินนะคะ โอ้ย กินแล้วก็มานอนแอกแลกแนวนี้ค่ะ หาวกิ้งเกือกอยู่นำเฟืองนะคะพี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่ง